สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกของเราในวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาเออลองดูกันเรื่องเทคโนโลยีสำคัญสำคัญที่อยู่เบื้องหลังอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันทุกวันเนี้ค่ะ อ้างอิงจากเนื้อหาวิวัฒนาการอินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก คืออินเทอร์เน็ตนี่มันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วเนาะแต่เคยสงสัยไหมคะว่าแบบเบื้องหลังมันมีอะไรซับซ้อนซ้อนทำงานอยู่
ครับ เป็นคำถามที่ดีเลย คือต้องบอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันไม่ได้แบบปึ้งเกิดขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับ แต่มันเป็นการเดินทางค่อยๆ พัฒนามาเรื่อยๆ จากหลาย ๆ เทคโนโลยีมารวมกันนะครับ
อ๋อค่ะค่ะ งั้นวันนี้เรามาลองย่อยเรื่องยากๆ ให้เข้าใจง่าย ๆ กันดีกว่านะคะ แบบว่าสรุปเทคโนโลยีเด็ด ๆ ที่เปลี่ยนโลกพวกเนี้ยภายในไม่กี่นาทีนี้กันค่ะ เริ่มจากตัวแรกเลยที่เขาพูดถึงกันเยอะคือ Packet Switching หรือการส่งข้อมูลแบบ Packet อันนี้มันเป็นยังไงล่ะคะ
ครับ ตัว Packet Switching เนี่ยเอ่อมันเข้ามาแก้ปัญหาใหญ่ของการสื่อสารแบบเก่านะครับ คือสมัยก่อนถ้าจะส่งข้อมูลต้องจองสายทั้งหมด เหมือนโทรศัพท์บ้านนะครับทำให้คนอื่นใช้ไม่ได้
อ๋อ สายไม่ว่าง
ใช่ครับ แต่ Packet Switching เนี่ยมันฉลาดกว่า มันซอยข้อมูลเป็นก้อนเล็กๆ เรียกว่า Packets แล้วก็ส่งไปตามเครือข่าย ไม่ต้องจองสายยาวๆทำให้หลายคนใช้สายสัญญาณร่วมกันได้
โห ฟังดูดีจังค่ะ มันช่วยเรื่องประสิทธิภาพมาก ๆ เลยสิคะ
ใช่ครับ มีประสิทธิภาพขึ้นเยอะ แล้วก็ทำให้เครือข่ายมันขยายตัวได้ง่าย ไม่ต้องมีศูนย์กลางควบคุมที่เดียวด้วยครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วพอข้อมูลมันถูกซอยเป็นชิ้นเล็ก ๆ แล้ว เอ่อ อะไรทำให้มันไปถึงที่หมายถูก แล้วก็คุยกันรู้เรื่องทั่วโลกล่ะคะ
นั่นแหละครับ คือบทบาทของ TCP
TCP
ครับผม TCP นี่เปรียบเหมือนเอ่อภาษากลางกับระบบไปรษณีย์ของอินเทอร์เน็ตเลย มันกำหนดว่าคอมพิวเตอร์จะคุยกันยังไง แล้วก็รับประกันด้วยว่าแพ็กเกจที่ส่งไปถึงแม้จะไปคนละทางหรือมีตกหล่นบ้าง พอไปถึงปลายทางแล้ว มันจะประกอบร่างกลับมาได้ครบถ้วนถูกต้อง
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนมีทั้งคนส่งของเก่งๆ แล้วก็มีภาษาที่ทุกคนเข้าใจตรงกัน
ประมาณนั้นเลยครับ มันคือหัวใจเลยที่ทำให้เครือข่ายคอมพิวเตอร์ทั่วโลก ที่มันต่างกันมากๆ เนี่ย คุยกันรู้เรื่องได้
ค่ะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เราคุ้นเคยกันมาก ๆ เลย คือการที่เราพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ง่ายๆ แทนที่จะต้องจำตัวเลขยาวๆ ไอ้ระบบชื่อโดเมนหรือ ดี เอ็น เอส เนี่ย มันเข้ามาช่วยตรงนี้ยังไงคะ
ครับ ดี เอ็น เอส นี่คือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ทำให้คนทั่วไปเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายขึ้นมากๆ
จริงค่ะ
ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราต้องจำเลข ไอ พี address แบบ หนึ่งเจ็ดสองจุดสองหนึ่งเจ็ดจุดหนึ่งหกศูนย์จุดหนึ่งสี่สอง ทุกครั้งที่จะเข้า Google อย่างเงี้ย
โอ้ยไม่ไหวแน่ ๆ ค่ะ
ใช่ไหมครับ ดี เอ็น เอส ก็เลยทำหน้าที่เหมือนสมุดโทรศัพท์อัจฉริยะ แปลงชื่อที่เราจำง่ายๆ อย่าง google ดอท คอม ให้เป็นเลข ไอ พี address ที่คอมพิวเตอร์เข้าใจ
อ๋อ อ๋อ มันเลยง่ายแบบนี้นี่เอง
ใช่ครับทำให้การท่องเว็บเป็นเรื่องง่าย ๆ แบบทุกวันนี้เลย
ลดกำแพงทางเทคนิคไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วเทคโนโลยีสุดท้ายที่ในแหล่งข้อมูลบอกว่าเปลี่ยนชีวิตเรามากๆก็คือ การเชื่อมต่อไร้สาย พวก WiFi มือถืออะไรพวกเนี้ย มันปลดล็อกอะไรให้เราบ้างคะ
โอ้โห อันเนี้ยชัดเจนมากครับ การเชื่อมต่อไร้สายเนี่ย มันเหมือนทลายกำแพงทางกายภาพเลย เราไม่ต้องผูกติดกับสายแลนอีกต่อไป
ใช่ใช่
เกิดความคล่องตัว พกพาอุปกรณ์ไปไหนมาไหนได้สะดวก อย่างพวกสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แล้วมันก็ทำให้เกิดบริการใหม่ๆ ที่ต้องต่อเน็ตตลอดเวลา ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม
อืม ที่เรียกว่า always on หรือออนไลน์ตลอดเวลา
ใช่เลยครับ นั่นคือพื้นฐานของโลกที่เราอยู่ตอนนี้เลย
ฟังดูแล้วเทคโนโลยีแต่ละตัวที่เล่ามาเนี่ย มันเหมือนเสาหลักจริง ๆ นะคะ ที่ค้ำอินเทอร์เน็ตที่เราใช้กันอยู่ ในข้อมูลก็ย้ำว่าผลกระทบมันไม่ใช่แค่เรื่องเทคนิคเนาะแต่มันเปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนเศรษฐกิจสังคมไปเลย แล้วทั้งหมดนี้ถ้ามองรวมๆ มันบอกอะไรเราบ้างคะ
ครับ มันบอกเราว่าวิวัฒนาการของอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันคือเรื่องของการแก้ปัญหา แล้วก็สร้างสรรค์สิ่งใหม่อยู่ตลอดเวลาจริง ๆ เทคโนโลยีพื้นฐานพวกนี้ ถึงแม้บางทีเราอาจจะมองไม่เห็น หรือไม่ได้นึกถึงมันทุกวัน
ค่ะ
นวัตกรรมพวกเนี้ยมันต่อยอดกันไปเรื่อยๆนะครับทำให้เกิดความสามารถใหม่ ๆ ที่คนรุ่นก่อนอาจจะนึกไม่ถึงเลย
จริงค่ะ มันพัฒนาเร็วมาก
ครับ แล้วพอเราเห็นว่าการเปลี่ยนแปลงมันเร็ว แล้วก็ส่งผลกระทบได้เยอะขนาดเนี้ยเนี่ย มันก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าคิดต่อนะครับว่า แล้วก้าวต่อไปล่ะ การเปลี่ยนแปลงขั้นพื้นฐานครั้งต่อไปของเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตเนี่ย มันจะเป็นอะไร หน้าตามันจะเป็นยังไง แล้วมันจะเข้ามาเปลี่ยนโลกของเราอีกครั้งในรูปแบบไหนกัน